ฉะนั้นจึงฝากไว้ว่า ถ้าท่านใด มีปัญหาก็ให้เข้ามาปรึกษา กับคณะสงฆ์มีทีมงาน ทางด้านกฎหมายและ ทางด้านการพัฒนาวัด มีแต่ละฝ่ายไว้ให้ เพื่อจะได้ ใช้ ใส่พระอาตมาเนี่ยถือว่าเป็นคนใส่เลยเป็นตำแหน่งใส่เลยบ่แม่นว่าตำแหน่งบ่แม่นตำแหน่งใส่อำนาจบ่แม่นใส่อำนาจตำแหน่งรับใส่เลย นั่นคือกำลังนอนหลับบ่ไหวหลวงพ่อหลวงพ่อ ไอ้ยังล่ะมาเซ็นใบสุทธิให้แน่ มา เซ็นอันเดียวยกๆไป บางทีก็ได้หลวงพ่อ มันมากกว่าความกันเด้ บางทีใบสุทธิมาคนละตำบลบวชมา คนนี้มาอันนึงสร้างวัดมามันบ่ เราก็จะกำหนดไม่ได้เพราะว่ามันแล้วแต่บางทีมันก็ทำเสร็จเขาก็ยังได้เร็วเขาก็มาเหมือนกันเราต้องรับใช้ต้องทำใจเลยบ่แม่นว่าเอ้ยได้เป็นนายกกล้ามบ่ <laughs> ไม่บ่ได้แบบ แต่คณะอำเภอที่เข้ากับคนง่าย ใส่ง่ายคนว่าโยมแต่อยากอยากได้ พระเราก็เหมือนกันเจ้าวาดนะครับ เจ้าวาดก็แปลว่าผู้รับใช้เหมือนกันนะ รับใช้ ญาติโยมให้สนทนากันเพราะว่าในหน้าที่มันก็มีอยู่แล้ว นะโดยเฉพาะ ข้อสุดท้ายเนี่ยอำนวยความสะดวกในการทำบุญ ถ้าโยมมากนี่นะ บ่ต้อนรับเขาบ่อำนวยความสะดวกให้ ผิดเลยบ่แม่นเจ้าวาดกันบ่แม่นธรรมดาบ่แม่นว่า มาแบบโยมหาแหนอนะบ่บ่ฮู้จักเลยบ่ได้นะครับฝากไว้นะครับนี่ข้อนี้สำคัญเขาไปฟ้องได้ตัวนี้ว่าไม่อำนวยความสะดวกในการทำบุญเขาฟ้องได้คือกัน ฟ้องแล้วก็ มันก็จะมีปัญหาถ้าฟ้องแล้วก็ต้องสอบ นี่สำคัญมากนะครับเดี๋ยวนี้ การละเลยต่อหน้าที่ ตามกฎหมายคณะสงฆ์ก็มี มาตราสี่สิบนะครับที่ ละเลยต่อหน้าที่พระสงฆ์ของเรานี่มีคำหนึ่ง ที่ เจ้าหน้าที่เจ้า สั่งแล้วไม่สามารถอุทธรณ์หรือฎีกาได้ก็คือหย่อนความสามารถนะครับ ถ้าใช้งานแล้วเอาหลวงพ่อไปเฮ็ดอันนี้ให้เด้อ เซ้ยอยู่ไป เฮ็ดกับบ่เฮ็ดทำกับบ่ทำ สั่งไปอีกแค่สองอีกบ่ได้มันก็เฮ็ดบ่ได้ เขาถือว่า หนึ่ง ไม่ปฏิบัติตามคำสั่งผู้บังคับบัญชาสอง หย่อนความสามารถเขาเอาเลยเลย เขาสั่งให้ออกปุ๊บก็ออกเลยมีหลายรูปแล้วนะครับที่ปลดกลางอากาศเขาเคยได้ยินเนาะ <laughs> ปลดกลางอากาศหนึ่งห้าเจ็ดข้าราชการนะครับแต่นั้นก็ฝากไว้เดี๋ยวนี้เขาลงฉะนั้นพระเราก็ต้องไปศึกษา ก็นี่ก็เขาสรุปว่า วัดส่งเสริมสุขภาพเป้าหมายก็คือว่า แนวคิด วัดส่งเสริมนี่ก็เพื่อว่าเป็นการพัฒนานั่นแหละ ก็เพื่อว่าเพื่อให้เกิดความสะอาดความสงบ สุขภาพดี นะ มีจิตดีนะครับแล้วก็ประชาชนได้รับความสุข ตอนสุดท้ายนะครับชุมชนเป็นสุขนะครับพระเข้มแข็งพระแข็งแรง วัดมั่นคงชุมชนเป็นสุขครับนี่ก็คือวัดในนามส่งเสริมสุขภาพ เราทำงานอยู่ในสาม สามมิติ มิติที่หนึ่งคนกับคน คนกับคนให้ดูอยู่ สามด้าน หนึ่งปัจเจกบุคคล ว่าบุคคลผู้นี้มีอุปนิสัยนี้ใดเป็นเป็นบุคคลใด สองครอบครัวครอบครัวนี่เป็นใด สามชุมชน ชุมชนนี่อยู่ดีมีสุขอยู่เย็นเป็นสุขเป็นอะไร อันนี้ก็คนกับคนให้ดูอยู่สามมิติอ่าสามอย่าง มิติที่สองคนกับธรรมชาติ คนกับธรรมชาติให้ดูในเรื่อง อาหาร เสื้อผ้า ที่อยู่อาศัยยารักษาโรค หรือเครื่องอำนวยความสะดวกคือปัจจัยที่ห้า ไม่ยังกับปัจจัยที่ห้าโตโยต้าฮอนด้าซี่ ปัจจัยที่ห้าว่านั่นเครื่องอำนวยความสะดวกคือปัจจัย ปัจจัยสี่ เราก็ ให้ดูในตัวนี้แหละ สิ่งแวดล้อมก็ดูสิ่งแวดล้อม ถ้าความพร้อมมันสมบูรณ์แล้วมันก็จะดำเนินไป อาหาร ที่อยู่อาศัยเสื้อผ้ายารักษาโรค แล้วก็ สิ่งแวดล้อม สำคัญมาก ให้ดูตรงนี้ คนกับธรรมชาติคนกับสิ่งเหนือธรรมชาติ มิติก็ให้ดูกฎกติกา มีกฎมีระเบียบไหม ทำตามประเพณีไหมทำตามขั้นตอนไหม ทุกอย่างต้องมีระบบระเบียบมีประเพณีวัฒนธรรม ที่เขาวางรูปแบบไว้แล้วเราทำตามไหมโดยเฉพาะเราก็ควรจะรักษาไว้คือคือประเพณีเก่าๆเดี๋ยวนี้รัฐบาลก็สนับสนุนให้รื้อฟื้นประเพณีเก่าๆนะให้ คืนมาโดยเฉพาะก็พระเราก็ให้ อยู่ในอภิสมาจารคือธรรมเนียมของภิกษุ มีตัดผมปงเล็บโกนหนวด ปฏิบัติครูบาอาจารย์ นะต้อนรับพระอาคันตุกะ ภัตตุเทศการแจกอาหารต่างๆนี้เราต้องไปรื้อฟื้น คืนมามาปฏิบัติเดี๋ยวนี้เขาไม่เข้าบ้านต้องมีการล้างเท้า ล้างมือกินอาหารให้สะอาด ต้องต้องปฏิบัติตามมันเป็นมารยาทอย่างหนึ่ง ก็ต้องขอฝากไว้ว่าสรุปว่าวันนี้ ท่านเจ้าที่การแดงพร้อมกับผู้นำชุมชน มองเห็นความสำคัญในการโครงการบวชสร้างสุข และก็โครงการวัดส่งเสริมสุขภาพสองอย่างร่วมกันวันนี้จึงเอามาบูรณาการ ร่วมกันทั้งสองฝ่ายให้ได้ ว่า วันนี้เรามา เสนอแนวคิดข้อคิดข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะ อันที่จะเป็นประโยชน์แก่ตัวเราแก่ชุมชนแก่ประเทศชาติแก่บ้านเมือง หวังว่าทุกท่านก็คงจะได้ให้แนวคิดความคิดดีๆครับ สำหรับอาตมาภาพกับผมก็ มีแนวเสนอให้ท่านทั้งหลายได้รับทราบว่าวัตถุประสงค์ ของการบวชก็คือหนึ่งเพื่อพัฒนากาย เพื่อพัฒนาศีลเพื่อพัฒนาจิตเพื่อพัฒนาปัญญา ในการสร้างวัดส่งเสริมสุขภาพก็เพื่อ ให้เกิดความสะอาดความสงบนะเกิดความร่มเย็น มีการสุขภาพที่ดีและจิตดีและมีชุมชน ร่วมไม้ร่วมมือในการพัฒนาก็เป็นวัดส่งเสริมสุขภาพนี่ยกเข้าๆฉะนั้น วันนี้ก็ขอ ให้ทุกท่านที่มาร่วมโครงการ ในครั้งนี้นะ ได้ เสนอข้อคิดเห็นข้อแนะแนวที่จะทำให้ เกิดประโยชน์แก่ เราแก่ชุมชนแก่บ้านแก่เมือง ในการพัฒนา ทั้งสองด้านทั้งการบวชและการ พัฒนาวัด หวังว่า ในการประชุมครั้งนี้ ย่อมจะได้ รับผลประโยชน์ก็คือ เราได้ร่วมกันคิดร่วมกันทำร่วมกันสร้าง ให้เกิดประโยชน์ สูงสุดก็คือความสุขนั่นเองฉะนั้นผมกับอาตมาภาพก็ขอให้ทุกท่านที่มาร่วมในวันนี้นะ จงเป็นผู้มี จิตใจเข้มแข็ง ในการพัฒนา อย่าได้มีความท้อถอย ในการ ก้าวไปข้างหน้า ให้ บรรลุวัตถุประสงค์ที่เราได้ตั้งเอาไว้ ดังสมความมุ่งมั่นปรารถนา ให้สำเร็จตามวัตถุประสงค์ทุกประการเทอญ
สาธุ